เพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดนะคะก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีปั๊มฟอล ไอ จี ค่ะ โดยวิธีการทำนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ ไอ จี ค่ะในการทำและที่สำคัญนะคะ วิธีนี้เนี่ยถูกกฎ ไอ จี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รับรองเลยค่ะว่าทำไปแล้วเนี่ยยอดขึ้นจริง แล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอน ที่สำคัญนะคะ วิธีนี้เนี่ยมีขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะ ให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะ ที่ แอท follow bz นะคะ จะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราสนใจบริการปั๊ม for ไอ จี ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยแอดมินเขาก็จะส่งบริการต่างๆมาให้เราดูนะคะ นี่ก็คือบริการปั๊ม for ไอ จี ค่ะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ฟอ นะคะ แล้วก็สูงสุด สองหมื่น ฟอ ค่ะ วันนี้เราจะทดลองเป็น หนึ่งพัน ฟอ แถม หนึ่งร้อย ฟอ ก่อนนะคะ
หลังจากนั้นนะคะ แอดมินเขาก็จะส่งวิธีการชำระเงินมาให้เราค่ะ โดยจะส่งเป็น คิว อาร์ code มาให้เรานะคะ เราก็นำ คิว อาร์ code นี้เนี่ยไปโอนเงินได้เลยค่ะ
หลังจากโอนแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราก็ส่งสลิปไปให้แอดมินได้เลยค่ะแอดมินนะคะเขาก็จะขอลิงก์ ไอ จี ของเราค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราไปดูกันค่ะว่าวิธีการนำลิงก์ ไอ จี เนี่ยทำยังไง ให้เรานะคะเข้าไปที่หน้า ไอ จี ของเราค่ะ แล้วกดตรงคำว่าแชร์โปรไฟล์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงคัดลอกลิงก์ที่วงกลมสีแดงๆได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาส่งให้แอดมินนะคะ เพียงแค่นี้เนี่ยแอดมินเขาก็จะเริ่มทยอยทำให้เราแล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเรามารอยอดขึ้นกันได้เลยค่ะ หลังจากผ่านไปไม่นานนะคะ ให้เราเนี่ย refresh หน้าจอค่ะ แล้วก็เข้าไปเช็คที่ ไอ จี ตัวเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจนใกล้จะครบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มครบแล้วนะคะ สรุปแล้วร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอล ไอ จี จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดนะคะก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ คนที่มากดติดตามเราเนี่ยก็เป็นคนจริงๆ มีตัวตนจริงๆด้วยค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ at sign follow bz รายละเอียดนะคะ เราขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ ก็สามารถทักไปหาแอดมินเขาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ